maebanbangkok เช้ามาพร้อมแสงแดด
สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้าน Bangkok ค่ะ
กาแฟถ้วยเก่ากับวันเบาๆเรา
คลิปนี้เป็นคลิปต่อคราวที่แล้วนะคะ ที่เราไป
ซื้อยาขากลับก็ได้ซื้อวิกแค่นั้น
ทานข้าวตรงริมน้ำเจ้าพระยาเนาะ บรรยากาศดีๆนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฟ้าเริ่มสว่างแล้วค่ะ 7 โมงกว่าแล้ว
วันนี้อีก
เดี๋ยวแม่บ้านจะเดินเข้าไปรอ
5 นาที
คุณหมอในโรงพยาบาลนะคะ
15 นาที คนก็เริ่มเอาของมาขาย
พ่อค้าแม่ขายก็ออกมาจัดของเตรียมจะขายกันแล้วค่ะ บรรยากาศดีค่ะ เรามาก่อนวันคริสต์มาสเนาะ
ของอยากเป็น
วันนี้วันที่ 24 ธันวาคม 2567 ค่ะ เป็นวันอังคารนะคะเพื่อนๆ เป็นวันทำงานเนาะ
ร้านนี้น่าจะถูกแว่นตาสวย
เดี๋ยวเราจะเดินข้ามถนนไปฝั่งโรงพยาบาลแล้วค่ะ
เดินข้าม
อากาศดีดีวันนี้ลมเย็นค่ะ ฝั่งโน้นก็จะเห็นศาลเจ้า จีนนะคะ
วันนี้ก็เป็นวันทำงานนะคะเป็นวันอังคาร นี่ค่ะก็ฉากเกลือ
ศาลเจ้าฉางเกลือค่ะเพื่อนๆ เป็นศาลเจ้าเก่าแก่โบราณของแถววังหลังท่าน้ำศิริราชนะคะ เพื่อนๆจะเห็นตึกสีเขียวซ้ายมือเนาะอันนี้เป็นร้านชัยวัฒน์เบเกอรี่นะ
ร้านชัยวัฒน์เบเกอรี่ร้านขนมที่อร่อยมาก เค้กขนมปัง
เป็นร้านโปรดร้านหนึ่งนะคะ
เอแคร์
จะมีขนมแบบอร่อยเบเกอรี่อร่อยเกือบทุกอย่างค่ะ
โรนะคะ ครีมฮอน
แล้วก็ไม่แพงด้วย
อันนี้ก็เป็นร้านขายยาใหญ่ที่ชลัด
แล้วก็ร้านสีม่วงนี่เป็นร้าน
สมัยก่อนยังไม่มีตึกอย่างนี้นะ พอเพิ่งสร้างมาได้ก็ เกือบจะ10 ปีแล้วค่ะ
ขายยาค่ะเพื่อน
ทุกทีก็จะเป็นตึกเล็กๆตรงKFC
ๆ ร้านขายยาชื่อดัง
ตอนนี้ก็ ย้ายมาอยู่ตึกใหญ่
แล้วก็ตึกต่างๆที่อยู่ใกล้ๆพวกเซเว่นแถบๆนี้ก็เป็นร้านขายยาซะเยอะมากๆเลยนะคะ
7:30ไปแล้วก็พลุกพล่านเนาะเพราะว่าคนก็มาทำงานกันนะคะ แต่เดี๋ยวเราเข้าโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ตอนนี้ประมาณ
เดี๋ยวเราเดินต่อวังหลังเนาะไม่ได้เดินนานแล้วค่ะ
11 โมงครึ่งเกือบ เที่ยงแล้วค่ะ เราไปหาหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอา 10 ลูกค่ะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
แยกน้ำจิ้ม ป๊าป๊าชอบกิน
ทานอะไรไหมคะ
พลาดไม่ได้เราต้องซื้อลูกชิ้นปลาค่ะเพื่อนๆ แต่ป
นี่มีรองเท้าผ้าใบขาย
กติจะซื้อ ริมถนนหัวมุมนะ
ลองดู
วันนี้เขายังไม่มาขายนะคะ ก็เลยต้องมาซื้อเจ้านี้เนาะ ช่วงกลางวันก็จะมีพวกคุณหมอเนาะ แล้วก็พนักงานโรงพยาบาลนะคะ พนักงานร้านขายยาแถวนี้เนาะ แล้วก็ผู้คนที่ตั้งใจมาซื้อของช้อปปิ้งนะคะ ของแฟชั่นที่นี่ก็จะหลากหลายเยอะ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ
ไม่มี มีแต่แบบ คนหยก มือสองมันไม่มีแล้วไงเดี๋ยวนี้เห็นไหม ลืม ว่าใส่ไม่ได้ กินอะไร
ของกินเยอะจริงๆค่ะตรอกนี้มีแต่เจ้าดังๆทั้งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นซูชิ
ก๋วยเตี๋ยวหรือไม่เอากินข้าว ดูไหม ดูหมูทอดชาววัง
ร้านส้มตำ สมัยก่อนมีส้มตำสีดานะ
เอานี่เนาะ
ที่ดังๆอร่อยๆนะคะ
มีเปรี้ยวไหมคะ เอาเปรี้ยวมากค่ะ เอา2ไม้ค่ะเปรี้ยวมาก
เดี๋ยวนี้ร้านสีดาก็ไม่มีแล้วค่ะ แล้วก็จะมีร้านส้มตำป้าประไพเนาะ
ตรอกนี้ไม่มีแล้ว ประเทศไทย ส้มโอ80เหรอคะ เอาหนึ่งค่ะเอาแรก
150เลยครับหมดพอดีเลยครับ
กินไม่หมดค่ะ
เอาไปสองแพ็คเลยไหม
แพ็คเดียวค่ะกินไม่หมด คุยร่วงแล้วค่ะขอบคุณค่ะ คึกคักเพื่อน ร้านนี้เป็ดอร่อยกินไหม เอาซูชิกลับบ้านไหมลูก เอาไหม มันจะฝากน้องเดี๋ยวไปฝากน้องอ๋อน้องมีข้าว น้องมีข้าวแล้วแต่หนูจะเอานี่ไปละแต่น้องมีข้าวแล้วน้องซื้อไปแล้ว คึกคักมากเลย
สำหรับคลิปนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าต้องทำการเร่งวิดีโอเนาะ ถ้าไม่งั้นเป็นชั่วโมงแน่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ
ในนี้อาจจะมีนะคะ ไปดูไหม มือสอง
ตอนนี้เราเข้ามาตรอก
ไปดูรองเท้า
ที่ขายสินค้ามือสองนะ ก็มีเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋านะคะ
ไม่เป็นสองนิ้ว
รองเท้าแบรนด์เนมเนาะ รองเท้ากีฬา รองเท้าแฟชั่นนะคะ แต่ต้องเลือกเป็นนะ ดูดีๆนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราตั้งใจจะมาซื้อรองเท้าให้ป๊าป๊าด้วยค่ะ สำหรับใส่เดินวิ่งเล่นกีฬานะคะ
หนักอยู่นะเดี๋ยวลองดูก่อน ตลาดมือสองเพื่อน
เมื่อก่อนตรอกนี้เนี่ย
ไม่ค่อยได้มาเดิน
พวกวัยรุ่นจะมาเดินกันเยอะมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเงียบๆไปนิดหนึ่งเนาะ
ซื้อในห้าง work สุด มีสีทอง
รองเท้าก็มีหลากหลายให้เลือกหลายแบรนด์มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า รองเท้าไซส์เล็กจะไม่ค่อยมีนะคะ ส่วนใหญ่รองเท้าผู้ชายก็จะมี 42 ขึ้นไปเนาะ ของเราจะหา 39 40
มันสี
ได้เลยค่ะเอามาลองดูได้นะคะ
ที่สีดำเบอร์39 40นะคะ สีดำ39 40เป็นแดดเป็นอะไรก็ได้
พี่แม่ค้าก็บริการที่ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเขาก็พยายามอยากจะหาของให้เนาะ
39 มาปกติมาใส่เบอร์อะไร
แต่บางที
อันนี้ปั๊มไม่น่าได้เพราะว่าหัวมันเรียบอ่ะเขาอันนี้อ้วนๆ
เจ้าตัวไม่ไปซื้อด้วยก็ <chuckles> ซื้อให้ลำบากค่ะเพื่อนๆ
ตัวใส่ไม่ได้เลยหน้าอยากได้หน้ากว้าง อันนี้ก็ไม่เอาไม่ได้ไม่เอาอันนี้สวยอันนี้สวยแต่ว่าวัยรุ่นเขาแก่แล้วเดี๋ยวไม่ยอมเขา
ทุกทีเราก็ไม่เคยเข้ามาเดินซื้อแบบรองเท้ามือสองแบบนี้เนาะ
ใส่อะไร 42
ทีนี้เห็นว่าลองเข้ามาดูซิเผื่อ ได้รองเท้าดีๆสักคู่หนึ่งนะคะ
มีสีดำไหม
ราคาไม่แพง
เบอร์ balance เราอันนี้เบอร์อะไร
อันนี้
ข้างล่างน่าจะไม่ได้เขาเท้าอ้วน เฮ้ยนี่ไงมาข้างล่างๆดูได้ดูตาดีๆ
อันนี้ใช่ไหม
เอออันนี้ได้ปะ อันนี้ได้ไหม
อันนี้38
ไม่ได้ว่ะต้อง39 40แล้วก็หน้าอ้วนอีกต่างหากไม่เอามั้งเป็นหนักไม่เอา ซื้อให้คนแก่ซื้อยากอันนี้โอ้ไม่เอาหรอก เดี๋ยวก็โดนว่าต้องสไตล์แดดกับไอ้ไนกี้แหละพี่ได้ แต่เย็นๆเนาะ
เพราะไซส์ประมาณนี้มัน
มันไม่ค่อยมี
จะมีแต่คน
มีแต่พวกแฟชั่นเนาะใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกมันมี อันนี้37
ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะ โอ้ ข้างหน้ามันเพียวไง ก็จะเจ็บเท้าอ่ะ รีบอก ถ้าอย่างรีบอกเนี้ยถ้ามีไซส์ได้ ไม่แต่มันเล็กต้องไซส์ใหญ่ นี่ก็เป็นสีสีอีกแล้ว ไม่เดี๋ยวเดินดูก่อนขอบคุณนะคะพี่ ต้องเอาให้สไตล์คล้ายๆอันเก่าของปั๊ม ไนกี้อ่ะ ไป
เดินกันต่อค่ะเพื่อนๆ เดินอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่า ไปหลายร้านมากเลยค่ะ
สีดำ ไนกี้สีดำ
แต่พวกรองเท้าผู้หญิงอะน่ารัก น่ารักน่าซื้อ
สีขาวสีดำเทา ดำเทาเลยใส่รองเท้าเข้าไป
รองเท้าแฟชั่นของวัยรุ่นก็เยอะนะคะเพื่อนๆ
มี 39 40 ไหม
มีตัวนี้ หนึ่งคู่สองคู่ นี่แล้วก็ไนกี้ตัวนี้เบาๆ39 40ใส่ได้ Air Max ก็สวยนะเหลือไม่เยอะปกติขายอยู่450มันยังไม่
อันนี้เป็น Nike Air เนาะ
300
จับตัวไหน
ตัวนี้ก็เบาๆ
อ๋อไม่พูดไม่เพราะว่าเอาผู้ชาย
เป็นผ้าใบ ถ้าผู้ชายต้องสองตัวนี้
รองเท้าพวกนี้เขาก็ส่วนใหญ่
ใช่ขายดีที่สุดนะ
ยกกระสอบมาเนาะ และบางทีสมัยก่อนเราต้องไปโรงเกลือกันนะคะ
ดำๆไม่มีนะพี่เนาะขอบคุณค่ะแต่สวยมากๆเอาไหมใส่เล่นไหม แต่พ่อชอบดำๆเลย
ช่วงหลังแม่บ้านก็ไม่รู้ว่า
นะสวยนะ
เขายกกระสอบกันมาที่ไหนนะ
สวยใส่เล่นๆเนี่ยใส่ไปยืนน่ารักดี ขอบคุณนะคะพี่
แต่ถ้าร้านตามร้านโกดังญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะ
แม่สวย แต่ป๊าไม่ใส่
เอามาจากญี่ปุ่นนะ เป็นตู้คอนเทนเนอร์เลยนะคะ เราก็ต้องไปเลือกซื้อเองเอาเนาะ
อีกร้าน อีกร้าน
แต่ที่วังหลังแม่บ้านไม่รู้ว่าเขาเอารองเท้ามาจากไหนนะ
นี่ไงมีร้าน นี่เบอร์อะไร
ได้เบอร์ไงบ้างครับ
อันนี้เบอร์อะไรครับหา39 40
นี่เด้นี่
อ๋อ
หรืออยากได้สีนี้ ถ้าอยากได้สีนี้เดี๋ยวผมจะเอาให้
เหรอแล้วดำ
ได้แล้วอันนี้มันใหญ่ครับอันนี้มัน45ใหญ่เกิน
39 40ก็ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ นี่ประมาณนี้ครับ539 40ของนิว 530มันจะเป็นสีเข้มอันนี้เป็นสีครีมเข้มแต่ตัวนั้นมันจะเป็นขาวตัดดำ
อ๋อ ใช่ใช่
แล้วก็มี
มีดำดำไหมดำเลยดำน้ำเงินอะไร
ดำๆก็เป็นตัวนี้เลยครับถ้าเป็นดำกับตัวนู้นนะพี่นั่นนะตัวนั้นก็ดูได้นะตัวแรกแน่นครับ นี่แหละครับนี่แหละใส่39 40นี่แหละคือดำตัดอันนี้เลยครับ เดี๋ยวผมใส่ครับ เราลองก็ได้นะ
เท่าไหร่คะ
เราไม่ซื้อไม่เป็นไรเนี่ยเบอร์40 เบอร์ 39 40ราคา500
เท่าไหร่คะอันนี้
5ถ้วน
มาลองใส่
เนี่ยเราลองดูดิเดี๋ยวผมแกะกระดาษ ครับ
เพราะว่าป้าไม่ใส่
นั่นแหละนั่นแหละเอาไป
หนูเริ่มใส่ได้ ใส่เล่นกีฬาได้เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ลองใช้ได้เหมือนกัน
เพราะว่าป้าจะขาอ้วนกว่าหนู
ลองใช้ได้เหมือน ถ้าเป็นขาวล้วนตัวโน้นเนอะ นิวนะแต่ถ้าเป็นดำตัวนี้มันจะไม่เลอะง่าย
ค่ะไม่เอา ดูดำๆไม่ดูว่าหนูใส่แล้วป้าใส่จะประมาณไหน
เราลองเลยเราลองได้
คู่นี้ถ้าสัก 350 จะซื้อค่ะเพื่อนๆ
เพราะว่าเขาจะขาใหญ่กว่านี้ไอ้อ้วนกว่านี้
เพราะว่าดูแล้วมัน
พ่อเขาอะ ให้พ่อเขาใส่
ใส่เบอร์เดียวกันหมด
<laughs>
ไม่เขา
หรือใหญ่กว่า
แปลกๆนะคะ
ใส่
อันนี้เบอร์ 40นะ
พอๆกันเบอร์40 ก็ได้นะ
นี่แหละเบอร์ 40
ได้เนาะ
เพราะว่าถ้าเราซื้อของแท้มือสองอะ
9
ฮะ
9
มันจะอยู่ประมาณ
39 40ไม่ได้ถ้าเป็น39
500
ไม่ได้หลวม
ถ้าร้านโอเคนะ
นี่ครับเบอร์39
ร้านที่เขานำเข้าของแท้จริงๆนะแต่อันนี้เราก็ต้อง
มันมีให้พี่มัน ไม่ต้องกลัว เขามา
ตาดีได้ตาร้ายเสียค่ะ
เนี่ยเบอร์39อันนั้นเบอร์40แต่ผมว่าถ้าใส่40จะพอดีกว่านะเพราะว่าเผื่อถุงเท้าเผื่ออะไรด้วย
ร้านนี้คือ
อยากใส่ถุงเท้าอ่ะ
สองจิตสองใจไม่แน่ใจเนาะ
อันนี้มันเบอร์ 39
ส่วนถุงเท้าพอดี
มันก็เผื่อถุงเท้าอ่ะใส่รองเท้าเราไม่เผื่อถุงเท้ามันไม่ได้แต่ถ้าอยากให้กระชับเราก็ดึงไล่จาก
แต่ อันนี้หลวมไปอันนี้หลวมไปใช่ไหม
เบอร์39แล้วก็ไล่เชือกตัดเชือกเข้าไล่เชือกเข้ามาล็อกบอดี้ไป
นี่ลดได้เท่าไหร่
ได้500สิ แล้วก็55ได้5ถ้วน
อันนี้อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเขาใส่ไม่ได้
มันเบา
เข้าใจ
เบาแล้วก็นิ่มเนี่ยถามเขาใส่
ไม่ได้ใส่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันนิ่ม นั่นแหละมันนิ่มมาก
ขอบคุณนะคะ
ต้องขอบคุณพี่คนขายมากๆเลย เขา present เก่งมาก แล้วพยายามแบบ ให้เราซื้ออะเนาะ แต่ว่า เราไม่มั่นใจไงคะ เพราะทุกทีก็จะซื้อ ในห้างเนาะ ก็เลยตัดสินใจ เอ๊ะ ยังไม่เอาดีกว่า ไว้อาจจะเพิ่มเงิน อีกประมาณ 1,000 ก็ได้ของแท้ในห้างลดราคานะคะ ตอนลดราคา เดินกันต่อค่ะเพื่อนๆ ในตรอกก็ยังคึกคักเหมือนเดิมนะ ถึงตรงนี้ต้องเบียดกันหน่อยนะคะเพื่อนๆ ทุกทีถ้าแม่บ้านไปเดินวังหลังเนาะ ก็จะได้ส้มโอ ได้ขนมปังร้านชัยวัฒน์เนาะ ได้พวงมาลัย ได้ข้าวแช่นะคะเพื่อนๆ ข้าวแช่เพชรบุรี ได้กับข้าวกลับบ้าน บางทีก็ได้ลาบส้มตำน้ำตก บางทีก็นั่งกินเลยเนาะ ก็แล้วแต่โอกาสนะคะว่า ฟ้าฝนเป็นยังไงนะคะ แต่ละช่วงเวลา
เอาไหม อันนี้น่ากิน
แล้วก็ได้เอแคร์ที่เป็นกล่องๆนะ ลูกละบาทนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วล่ะเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าลูกละ2 บาทหรือเปล่า 2-3 บาทเนาะ
ใกล้ปีใหม่แล้ว มีขายกันเยอะ
บางทีก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็น กลางๆตรอกแล้วที่จะเลี้ยวขวาออกไปทางวัดระฆังนะคะ ทุกทีแม่บ้านจะไปจอดรถไว้ที่อาคารจอดรถวัดระฆังค่ะ จะราคาถูกนะคะเพื่อนๆ
เสื้อคริสต์มาส
ไปหาหมอทีก็จอดประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าเราต้องไปเช้าเนาะ สมัยก่อน ก่อนถึงแยก ศิริราชเนาะ มันจะมีซ้ายมือเป็นที่จอดรถกว้างๆเลยนะคะ จอดทั้งวัน 40 บาท เดี๋ยวนี้เขา ถมที่แล้วก็กำลังสร้างคอนโดแล้วค่ะ เราก็เลยต้องเสียค่าจอดรถแพงหน่อยนะคะ หลายคนบอกว่าให้ไปจอด ที่วัด
นักท่องเที่ยวเยอะมาก
อรุณอมรินทร์หรือไงเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่เราไม่เคยไปจอดไง ก็เลย ไม่มั่นใจ จอดบนอาคารดีกว่าค่ะ เงินก็เข้าวัดระฆังด้วยค่ะเพื่อนๆ ทำบุญไปเนาะ และเราก็สบายใจด้วยค่ะ มีห้องน้ำด้วยนะ ที่จอดรถก็ปลอดภัยค่ะ เสื้อผ้าแฟชั่นเยอะมากๆค่ะ น่าใส่เพื่อนๆ
สับปะรดขายยังไงคะ เอา20ค่ะ เอาค่ะแล้วอันนี้ถุงเท่าไหร่ เอองั้นเอานั้น
แต่ใจฉันยังนิ่งไว้เพราะมีโลกของฉันทางนี้
ขอ
เดินไปเรื่องราวที่อยู่ข้างในบ้านเล็ก
หม่าล่าเอาไหมมาหม่าล่า
คือสิ่งที่อยากจะเล่า
ไอ้นั่นหม่าล่าปิ้งปิ้ง
บ้านบังคับโลกของฉันมันมีอะไรให้รัก ทุกเล็กๆที่ใครไม่ทักฉันจะ
ตรงนี้เป็นตรอก
เกี๊ยวไหม
ทางลัดนะ ถนนทางลัดนะคะ ที่จะ
เอาเปล่า
วัดระฆังเนาะ
ชีวิตไม่ธรรมดาแต่พิเศษ ตามมาเธอมาเดินด้วยกันผ่านวันและ
ของก็จะมีขายตลอดทางเลยนะคะเพื่อนๆ แนะนำให้พกร่มนะ ถ้าช่วงกลางวันนะ
กล้วยปิ้งเหรอ
อากาศร้อนค่ะ แต่วันนี้ดีที่เป็นช่วง ฤดูหนาวนะคะ
ผ่านใจเสียงหัวเราะกับแมวข้างบ้านเด็กซนเส้นวิ่งผ่านฉันยิ้มให้ได้ทุกที
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของช่อง maebanbangkok นะคะ
ความเพลิดเพลินเช้าไป
ตอนนี้เราเดิน
ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดเลย
ตรง
ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพดีค่ะ
ข้างวัดระฆังนะคะเพื่อนๆ
และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เล็กๆที่ใครไม่ทักฉันจะเก็บไว้ให้เธอ
ฝรั่งเที่ยวเยอะ
maebanbangkok
ร้านกาแฟ
ชีวิตไม่ธรรมดาแต่พิเศษ
กาแฟ
ตามมาเธอมาเดินด้วยกันผ่านวันและคืนกับแม่บ้านบังคอก
อ๋อซื้อไส้กรอกไป
แรงบันดาลใจในวันธรรมดาของใครหลายคน เปิดใจเปิดกล้องแล้วเจอกันที่แม่บ้านบังคอก
อ้าวเอาไม้เท้าไปวางตรงนี้
เห็นนั่งอยู่ข้างในน่ะ
ค่ะเพื่อนๆ maebanbangkok ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ